ตอนที่ 44 3 อี้เหลยอินเตอร์เนชั่นแนลเป็นบริษัทที่ขับเคลื่อนโดยผู้หญิง ศูนย์อาหารของบริษัทจะอยู่ที่ชั้น 15 ด้านในตกแต่งด้วยสีสันสดใสให้ความรู้สึกผ่อนคลาย ทั้งสี่ด้านของชั้นนี้ทำจากกระจกขนาดใหญ่ สามารถมองทิวทัศน์ของเมืองได้ทั้งหมด โต๊ะและเก้าอี้ทุกตัวล้วนเป็นสีขาวผสมสีของโลหะ ภายในห้องตกแต่งด้วยกระถางต้นไม้ทั้งสี่มุม และพนักงานที่รับประทานอาหารอยู่ต่างพูดคุยกันสนุกสนาน เคาน์เตอร์รูดบัตรเป็นโต๊ะแบบเดียวกับที่ใช้ในบาร์ พนักงานในนี้ต่างสวมชุดขาวพร้อมใบหน้าแจ่มใส หยางเฉินเดินเข้าไปภายในศูนย์อาหารพร้อมสามสาว โดยไม่มีผู้ใดสนใจมากนักที่บริษัทนี้ถึงผู้ชายจะน้อยแต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีเลยเป็นเพราะว่าแผนกต้อนรับนั้นอยู่ในสถานะพิเศษ ชั้นบนของบริษัทมีผู้ชายมากกว่า200คนถ้าพวกนั้นลงมาที่ชั้นนี้พวกนั้นสมควรไม่เป็นที่สนใจของหญิงสาว เห็นท่าทีสนใจของหยางเฉินจางไช่หัวเราะขึ้นพร้อมกล่าวว่า นายคิดอะไรนะใช่เรื่องชั่วๆหรือเปล่า ดีไซน์การตกแต่งของที่นี่เยี่ยมจริงๆรู้สึกว่าความอยากอาหารพุ่งสูงขึ้นทันทีที่เข้ามาในนี้หยางเฉินพูดอย่างตรงไปตรงมา ศูนย์อาหารที่นี่ถูกปรับปรุงใหม่ และมันถูกออกแบบโดย CEO คนใหม่ เมื่อ2 ปีที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นผลงานยอดขายหรือสวัสดิการทุกอย่างล้วนดีขึ้นมากพวกเราทุกคนล้วนเป็นแฟนคลับของเธอ CEO ภรรยาแสนเย็นชาคนนั้นหยางเฉินมองไปที่มุมหนึ่งก็เข้าใจในทันทีและเมื่อเขาสังเกตดีๆของตกแต่งทั้งหมดนี้ล้วนเป็นสไตล์ดินแดนเยือกแข็ง ฉันนึกขึ้นได้ว่าเมื่อวานท่านเรียกนายเข้าไปคุยมันเกิดอะไรขึ้น อย่างที่ผมบอกไปเธอแค่กล่าวต้อนรับพนักงานใหม่ ใครจะเชื่อนาย หญิงสาวรู้ว่าหยางเฉินคงไม่ยอมบอก เธอเปลี่ยนเรื่องทันที นี่หยางเฉินนายเจอ CEO แล้วรู้สึกยังไงบ้าง หมายความว่ายังไง นายมาจากดาวอังคารหรือไงนายไม่รู้หรือไงว่าคุณหลินเป็นสาวงามอันดับหนึ่งของเมืองจงไห่ เจ้าหงเยี่ยนพูดขึ้นด้วยสีหน้าเหลือจะเชื่อ เธอก็ดูดีนะแต่เย็นชาไปสักหน่อยแค่มองไปที่เธอก็ขนลุกแล้ว CEO มีนิสัยที่เป็นเอกลักษณ์หลิวหมิงอี้ที่นิ่งเงียบมานานก็โพล่งขึ้นทันใดนั้นก็เดินออกไปเจ้าหงเยี่ยนและจางไช่ต่างเดินตามนางไปในทันที หยางเฉินรู้สึกประหลาดใจพนักงานของที่นี่ดูเหมือนจะมองว่าด้วยบุคลิกอันเย็นชาของหลินรั่วซี่จะเป็นบุคลิกที่โดดเด่นน่านับถือพวกเขาเคารพเธอเป็นอย่างมากดูเหมือนว่าภรรยาสุดสวยของเขาจะเก่งไปเสียทุกเรื่อง ทั้งสี่คนเลือกอาหารที่ต้องการและเดินไปนั่งที่โต๊ะขนาดใหญ่ตัวหนึ่ง ทันใดนั้นหยางเฉินได้สังเกตเห็นห้องกระจกขนาดใหญ่ห้องหนึ่งที่ตกแต่งด้วยหมู่มวลดอกไม้ ดูคล้ายจะเป็นห้องส่วนตัวภายในนั้นมีเฟอร์นิเจอร์ที่หรูหราต่างจากข้างนอก ไปนั่งข้างในนั้นไหมผมว่าน่าจะนั่งสบายนะ หยางเฉินกล่าวเสนอ สาวๆทั้งสามมองไปในทางที่หยางเฉินแนะนำ เห็นดังนั้นจางไช่จึงตอบว่า นั่นคือพื้นที่รับประทานอาหารสำหรับผู้บริหารระดับสูงของบริษัท อาหารในนั้นล้วนต่างจากข้างนอก มีเชฟพิเศษมาปรุงอาหารให้ด้วย พื้นที่ตั้งกว้างขวางแต่ไร้วี่แววคน หยางเฉินรู้สึกเสียดายเล็กน้อย พวกเราเข้าไปนั่งในนั้นเป็นไงอย่าปล่อยให้มันว่างอยู่อย่างนั้นเลย เจ้าหงเยี่ยนกล่าวขึ้นว่าพวกเขาไม่ได้ประชุมกันบ่อยนะใครจะว่างมากินได้ตลอดอย่างไรก็ตามกฎย่อมเป็นกฎลูกจ้างน้อยๆอย่างพวกเราต้องทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุด อันที่จริงนี่ก็เป็นสิ่งที่ดีในการกระตุ้นให้พนักงานทุกคนถีบตัวเองให้สามารถมีชีวิตได้ดียิ่งขึ้น ฉันว่ามันจำเป็นเอามากๆ หลิวหมิงอี้กล่าวเสริม หยางเฉินมองดูจานข้าวของเขามันคือไก่ย่างผัดกะหล่ำปลีรูปร่างหน้าตาใช้ได้แต่ด้วยขนาดเนื้อไก่นี่สิเขาหมวดคิ้วกล่าวว่า มันน้อยมากผมต้องกิน 2-3 จานเลยละกว่าจะอิ่ม พวกเราทานไม่ค่อยหมดกันหรอกนายแบ่งเอาไปสิ สาวๆต่างแบ่งอาหารบางส่วนให้หยางเฉิน ฉันว่าต่อไปนี้เราจะไม่มีอาหารเหลือทิ้งกันแล้วล่ะ เจ้าหงเยี่ยนพูดพร้อมหัวเราะขึ้น ในขณะนั้นเองคนกลุ่มหนึ่งก็เข้ามาในศูนย์อาหาร พนักงานต่างยืนขึ้นต้อนรับผู้คนเหล่านั้น นี่ดูนั่นสิ CEO กับผู้บริหารจางใช่หยุดมือจากกิจกรรมต่างๆในทันทีและยืนขึ้นเหมือนคนอื่นๆหลินรั่วซีเดินมาด้วยความสง่างาม ด้วยท่าทางที่เย็นชาสามารถทำให้ผู้อื่นเกรงกลัวเธอเป็นเหมือนเทพธิดาสวรรค์ในชุดสีดำบริสุทธิ์ ส่วนผู้บริหารคนอื่นๆต่างสวมเสื้อผ้าที่เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละคน ในนี้รวมโม่เชียนนี่อยู่ด้วยให้ลักษณ์เหมือนดวงจันทร์ที่ล้อมรอบดวงดาว หยางเฉินสังเกตหนึ่งหรือสองคนในนั้นก็ก้มหัวลง เขารู้ว่าในสถานการณ์เช่นนี้การก้มหน้าก้มตาทานอาหารเป็นสิ่งที่ดีที่สุด แต่ทุกคนอยู่ภายในศูนย์อาหารต่างยืนขึ้นให้การต้อนรับหยางเฉินที่กำลังจะกินไก่พลันยืนขึ้นพร้อมอาหารเต็มปาก เมื่อหลินรั่วซีเดินผ่านหยางเฉิน เธอไม่ได้หยุดชะงักแม้แต่น้อยดั่งเช่นคนไม่รู้จักกันมาก่อนความจริงตั้งแต่เธอเข้ามาในนี้ เธอเห็นสามสาวแบ่งอาหารให้หยางเฉิน และนั้นทำให้เธอรู้สึกไม่พอใจในสามีราคาถูกของเธอ บริษัทนี้คงถูกใจเขาละสิหิ้วสาวๆทีเดียวสามคน ต่างจากผู้บริหารคนอื่นๆพวกเธอรู้สึกไม่พอใจอย่างมากที่หยางเฉินสนใจแต่อาหารและไม่เต็มใจทำความเคารพแต่นี่ไม่ใช่เวลาอันเหมาะสมที่จะตักเตือนได้แต่เก็บหยางเฉินไว้ในบัญชีดำโมเชียนนี่ในชุดสีเหลืองสดใสมองหยางเฉินด้วยแววตาเป็นประกายมุ่งมั่นเธอหยุดอยู่ข้างหยางเฉินแล้วกล่าวว่า หยางเฉินเตรียมตัวให้ดีบ่ายสามเรามีงานต้องไปทำข้างนอกพูดจบก็หันหลังเดินออกไปโดยไม่กลับมามองอีก หยางเฉินกลืนอาหารไปหนึ่งคำคิดว่าเขาไม่รู้หรือยังไงกันผู้หญิงคนนี้จ้องจะเล่นงานเขามานานและเมื่อมีโอกาสเธอก็พร้อมจะเล่นตุกติกกับเขาหยางเฉินตั้งใจจะตอบว่ายุ่งมากแต่ก็ไม่มีโอกาส โชคดีนะเจ้าหงเยี่ยนที่อยู่ด้านข้างกระพริบตากล่าวกับหยางเฉิน หยางเฉินยักไหล่พร้อมหัวเราะขึ้นเขาเข้าสู่สมรภูมินี้เร็วกว่าที่คาดตอนที่ 45 การเจรจา ภายในห้องอาหารพิเศษเหล่าผู้บริหารแบ่งออกเป็นกลุ่มๆคล้ายกับกลุ่มนักเรียนมัธยมที่ต่างรวมกลุ่มพูดคุยกันที่นั่งข้างๆ CEO หลินรั่วซี่คือเลขาและผู้ช่วยอู่เยี่ยมีผู้บริหารอีก3คนนั่งอยู่โดยไม่มีใครกล้าสบสายตากับหลินรั่วซีโดยตรง ทั้งนี้เป็นเพราะรอบๆกายหลินรั่วซีเต็มไปด้วยสภาวะที่แปลกประหลาดคล้ายพลังคอสโม คนที่นั่งใกล้ที่สุดคือโม่เชียนนีเธอกำลังจมอยู่ในความคิดและอยู่ๆก็เอ่ยขึ้นมาว่า บอสหลินคนที่คุณพบเมื่อวานเป็นอย่างไรบ้างคะ หลินรั่วซีที่นั่งรับประทานอาหารด้วยท่าทางดั่งเจ้าหญิงในครอบครัวผู้สูงศักดิ์เมื่อได้ยินคำถามของโม่เชียนนี่เธอไม่มีอารมณ์ในการกินอีกต่อไปเอ่ยถามด้วยเสียงต่ำว่า ใคร หยางเฉินค่ะทัศนคติของเขาแย่มากใช่ไหมคะโมเชียนนีเดินเกมใส่ไฟหยางเฉิน มันยากที่จะบอกได้ว่าหลินรั่วซีตั้งใจหรือไม่ตั้งใจมองออกไปยังห้องอาหารด้านนอกเธอหยิบตะเกียบขึ้นมาแล้วกล่าวว่า ถ้าเขาไม่ได้ทำให้บริษัทเสียผลประโยชน์หรือทำให้ภาพลักษณ์ของบริษัทเสื่อมเสียฉันก็ไม่สนใจเขาเธอพูดพร้อมกับคีบอาหารใส่ปาก โมเทียนนี่เห็นดังนั้นก็ยิ่งสับสนมากขึ้นเมื่อเธอเห็นสีหน้าของ CEO เปลี่ยนไปวูบหนึ่งหลายปีที่ผ่านมาจากประสบการณ์บอกเธอไม่ควรถามอะไรต่อ ดีมากถึงแม้บอสจะไม่ไล่นายออกแต่ฉันนี่แหละจะเป็นคนทำให้นายออกไปเองเตรียมตัวไว้เถอะโมเชียนนีตัดสินใจจัดการหยางเฉินด้วยตัวเอง ช่วงบ่ายหยางเฉินเล่นเกมอย่างเต็มที่ ในตอนแรกเขาตั้งใจจะทำงานแนวนอนจากหมอนที่ยืมมาจากเจ้าหงเยี่ยน แต่โม่เชียนนีเดินมาหาเสียก่อน เธอเดินมาหาหยางเฉินด้วยท่าทีสง่างาม เหมือนพกความมั่นใจมาเต็มเปี่ยม หยางเฉินเห็นดังนั้นก็รู้สึกขนลุกทำไมกันด้วยใบหน้าน่ารักนั่นถึงมีรอยยิ้มที่เหมือนกับหมาป่า หยางเฉินนายอยู่ว่างมาทั้งวันแล้วมากับฉันฉันมีงานให้นายทำ หยางเฉินมองไปรอบๆพนักงานคนอื่นต่างก้มหน้าก้มตาทำงานอย่างเคร่งเครียดขึ้นมาทันทีและพยายามกลั้นเสียงหัวเราะกันอย่างเต็มที่ ผมเป็นคนขับรถให้ได้นะครับส่วนงานอย่างอื่นผมขอคิดดูอีกที เมื่อเวลามาถึงนายจะรู้เองว่าต้องทำอะไร โมเชียนนีโกรธเป็นอย่างมากชายผู้นี้ไม่อยากจะมีชีวิตแล้วจริงๆ หยางเฉินติดตามโมเชียนนี่ไปที่ลานจอดรถ รถของเธอคือออดี้ A4 คันสีแดงทันทีที่เข้าไปในรถกลิ่นน้ำหอมก็ลอยมาแตะจมูก หยางเฉินไม่อาจต้านทานได้อีกต่อไป เขาหัวเราะแล้วพูดขึ้นว่า คุณโม่ครับรถคุณหอมจริงๆกลิ่นเดียวกับคุณเลย นายนี่หน้าหนาจริงๆ มันไม่มีอะไรกลิ่นมันหอมแล้วผมก็แค่ดม ฉันขี้เกียจจะพูดกับนาย โมเชียนีสตาร์ทเครื่องยนต์ไม่สนใจหยางเฉินอีกแต่ก่อนที่จะออกรถเธอก็นึกอะไรบางอย่างขึ้นได้และหันไปถามหยางเฉิน นี่หมายความว่านายแต่งกับภรรยาเพราะกลิ่นน้ำหอมของเธอใช่ไหม หยางเฉินนิ่งไปชั่วครู่และใบหน้าอันเย็นชาของหลินรั่วซีลอยขึ้นมา ภรรยาของผมมีกลิ่นที่ทุกคนไม่อาจต้านทานได้ แต่นั่นไม่ใช่จุดสำคัญผมชอบกลิ่นของภรรยาแต่ก็ชอบของผู้หญิงคนอื่นด้วยคุณโม่ของคุณก็ไม่เลวเลยนะครับ นาย ถ้าหากรถออดี้มีที่ดีดตัวฉุกเฉินแบบเครื่องบินรบละก็ เธอไม่ลังเลเลยที่จะดีดเขาออกจากรถใบหน้าของโม่เชียนนี่เป็นสีแดงตลอดการเดินทาง ผ่านไป15 นาทีรถก็หยุดอยู่ที่ออฟฟิศเก่าๆแห่งหนึ่งโม่เชียนนีหันไปหาหยางเฉินด้วยสายตาเย็นชา กล่าวว่านายรู้จักบริษัทหัวเฉิงบ้างหรือเปล่า หยางเฉินมองเข้าไปด้านในมีป้ายสีขาว ตัวอักษรสีดำเขียนอยู่ว่าบริษัทหัวเฉิงเครื่องนุ่งห่มและสิ่งทอจำกัด ตึกนี้แหละครับเราจะเข้าไปเลยไหม หยางเฉินถาม นายคนเดียวไม่ใช่ฉัน ฉันต้องไปเจรจาอีกบริษัทหนึ่ง เจรจาเจรจาอะไร บริษัทหัวเฉิงสั่งซื้อเครื่องแต่งกายมูลค่า 600,000 หยวนในปีที่ผ่านมาแต่ยังคงเป็นหนี้เรา 400,000 หยวนแต่เดิมกำหนดเส้นตายคือปีหน้าแต่ฉันได้ยินมาว่าบริษัทใกล้จะล้มละลายดังนั้นเราจึงจำเป็นต้องทวงเงิน 400,000 หยวนเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดหนี้เสีย หยางเฉินรู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้อง คุณโม่คุณจะให้พนักงานใหม่อย่างผมไปทำงานทวงเงินหรือครับมันจะไม่ยากไปสักหน่อยหรือ ทุกคนในแผนก PR มีงานล้นมือกันหมดเหลือแต่นายคนเดียวที่ว่างงานต้องทำโม่เชียนนี่ส่งสายตาพร่างพราวมาที่หยางเฉิน ถ้าเสร็จแล้วก็โทรหาฉันละเธอขับรถออกไปทันทีหันมายิ้มให้หยางเฉินและปิดโทรศัพท์มือถือ หยางเฉินไม่สามารถทำอย่างไรได้เขาเดินเข้าไปในอาคารอย่างไม่เร่งรีบ ทันทีที่เข้าไปหยางเฉินพบพนักงานต้อนรับคนหนึ่งในเครื่องแต่งกายเซ็กซี่พร้อมเครื่องสำอางหนาเตอะอยู่ในสภาพเบื่อหน่ายเมื่อเห็นเธอเห็นหยางเฉินเดินเข้ามาเธอจึงรีบเดินมาต้อนรับเขาในทันที คุณผู้ชายท่านนี้ต้องการอะไรหรือเปล่าคะ หยางเฉินยื่นซองสีน้ำตาลในมือให้พนักงาน ผมมาจากบริษัทอี้เหลยครับผมจะขอปรึกษาปัญหาธุรกิจสักหน่อยนะครับ อี้เหลยหญิงสาวนางนั้นส่งสายตาแปลกๆมาให้หยางเฉินแล้วจึงก้มลงกดอะไรบางอย่างในคอมพิวเตอร์ ขอโทษนะคะเกี่ยวกับยอดเงินค้างชำระใช่ไหมคะ ใช่แล้วครับหยางเฉินรู้สึกดีขึ้นมาในทันทีดูเหมือนว่าบริษัทจะมีแผนรองรับการชำระเงินแล้ว โปรดตามฉันมาได้เลยค่ะฉันจะพาคุณไปพบผู้จัดการของที่นี่ค่ะพูดจบเธอก็เดินอย่างย้ายวนพาหยางเฉินขึ้นลิฟต์ หยางเฉินเห็นดังนั้นก็รู้สึกว่าโม่เชียนนี้ก็ไม่ได้เลวร้ายเสียทีเดียวงานนี้ช่างเยี่ยมยอดจริงตอนที่ 46 คุณตาถึงจริงๆหยางเฉินเดินตามพนักงานต้อนรับสาวเข้าไปในลิฟต์เขาค้นพบว่าสภาพภายในลิฟต์ไม่ได้แย่ตามตัวตึกมุมทั้งสี่ด้านมีแผ่นโฆษณาติดไว้อยู่ไม่ว่าจะเป็นโฆษณาเสริมขนาดอวัยวะกู้เงินนอกระบบหรือแม้กระทั่งเซ็กทอย หยางเฉินมองโฆษณาต่างๆก็พยักหน้ากล่าวว่าโฆษณาพวกนี้เยี่ยมยอดจริงๆผมชอบมัน คุณนี่ตาถึงนะคะเนี่ยหญิงสาวพนักงานต้อนรับที่ยิ้มอยู่ตลอดเวลากล่าวชมหยางเฉิน ผ่านไปสักครู่ลิฟต์ก็หยุดที่ชั้นบนสุดหยางเฉินเดินออกมาจากลิฟต์ทันใดนั้นกลิ่นบุหรี่ก็ลอยกระแทกหน้าวูบวาบ ภาพตรงหน้าของหยางเฉินคือออฟฟิศขนาดใหญ่ที่โต๊ะเก้าอี้กระจัดกระจายยุ่งเหยิงมีทั้งกระดาษหนังสือพิมพ์ทิชชู่กางเกงในผู้หญิงปนกันอยู่บนพื้นคอมพิวเตอร์เต็มที่ไปด้วยฝุ่นคล้ายกับว่าที่ออฟฟิศที่ไม่ได้ทำความสะอาดมา 48,000 ปี หยางเฉินเห็นคนในเครื่องแบบแปลกประหลาดบ้างหนุ่มบ้างแก่มีทั้งชายและหญิงในมือถือลูกเต๋าและไพ่สภาพเหมือนอยู่ในบ่อนปอยเปต ผู้ชายส่วนใหญ่คาบบุหรี่อยู่ในปากส่วนผู้หญิงนั้นแต่งตัวยั่วยวนเดินไปรอบๆกระทั่งถูกลวนลามก็ยังไม่โต้ตอบ ควันบุหรี่ที่นี่สามารถทำให้คนตายได้ถึง 4,500 คนใน 180 นาทีหยางเฉินเห็นสภาพที่นี่ก็เข้าใจได้ในทันทีว่าที่นี่คงจะเป็นบริษัทของแก๊งใต้ดินแก๊งหนึ่ง ไม่น่าแปลกใจที่ไม่มีใครกล้ามาทวงหนี้ที่นี่และเส้นตายก็อีกตั้งปีหน้าบริษัทอี้เหลยจึงไม่สามารถยื่นฟ้องได้ การที่หยางเฉินมาที่นี่โม่เชียนนี่ก็สามารถใช้อุบายยืมมีดฆ่าโคจนทำให้ต้องออกจากบริษัทพนักงานต้อนรับมองมาที่หยางเฉินหวังจะเห็นอาการตื่นตระหนกหวาดกลัวจากชายหนุ่มแต่ตรงกันข้ามท่าทางของหยางเฉินเป็นไปด้วยความอยากรู้และยิ้มแย้ม บ้าหรือไงกันเห็นที่นี่แล้วยังยิ้มอยู่ได้พนักงานต้อนรับคิดในใจ ขอโทษนะคะผู้จัดการของเขาอยู่ไม่ไกลจากนี่ โปรดตามมาด้วยค่ะ หญิงสาวพูดขึ้นพร้อมหัวเราะในลำคอ หยางเฉินพยักหน้าหัวเราะ สภาพแวดล้อมที่นี่ไม่เลวเลยนะครับ อนุญาตให้สูบบุหรี่ในออฟฟิศได้ด้วย เยี่ยมจริงๆหญิงสาวรู้สึกมึนงงในทันใดเธอเริ่มคิดแล้วว่าบริษัทอี้เหลยส่งไอ้โง่คนหนึ่งมาทำไม การปรากฏตัวของหยางเฉินดึงดูดสายตาเหล่าพนักงานหลายคน มีบางคนเดินมาหาเขาพร้อมส่งสายตาหาเรื่อง พร้อมถามหญิงสาวพนักงานต้อนรับว่าหยางเฉินเป็นใคร ดูเหมือนผู้หญิงคนนี้จะมีความสัมพันธ์ที่ไม่ธรรมดากับคนเหล่านี้ เธอถูกจับหน้าอกอยู่หลายครั้งแต่ยังตอบด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม เขาเป็นคนที่บริษัทอี้เหลยส่งมา ฉันกำลังพาเขาไปหาบอส จากอี้เหลยอีกแล้วหรือ ชายหญิงหลายคนระเบิดเสียงหัวเราะออกมาดังลั่น2 เดือนที่แล้วก็มีนักเทควันโดสายดำมาคนหนึ่ง แต่มันก็ต้องพิการแล้วไอ้นี่จะเป็นยังไงละเนี่ยฮ่าฮ่าฮ่าพนักงานทุกคนต่างหัวเราะขึ้นพร้อมกันเหมือนนกม็อกกิ้งเจ มองหยางเฉินด้วยสายดั่งมองปลาบนเขียง หญิงสาวกระโปรงเหี้ยนนางหนึ่งพ่นควันบุหรี่ใส่หยางเฉิน กล่าวติดตลกว่านี่สุดหล่อมาสนุกกับพี่สาวหน่อยไหมพี่อยากลิ้มลองความสดใหม่ จิ้งจอกน้อยจัดให้พี่ไม่สมใจหรือไง ให้พวกผมจัดต่อสักร้อยรอบไหม ชายหนุ่มรูปร่างผอมผมสั้นหัวเราะกล่าวเสียงดัง สาวกระโปรงสั้นยิ้มแล้วยกกระโปรงขึ้นกล่าวว่า เยี่ยมพี่สาวอยู่นี่แล้วพวกนายเข้ามาได้เลยเจ๊งชายหน้าดำที่จับก้นพนักงานต้อนรับอยู่ มองหยางเฉินด้วยสายตาดูถูก โชคดีจริงๆที่น้องชายมาในวันนี้พวกพี่น้องของเราจะได้ลองตำแหน่งใหม่บ้างหยางเฉินฟังนักเลงพวกนี้พูดจาไร้สาระจนเขารู้สึกตลกไปด้วยเขาขี้เกียจพูดจาโต้ตอบกับพวกนั้นและพนักงานต้อนรับก็ยังอยู่ในอ้อมกอดของชายหน้าดำที่ฝอยจนน้ำลายท่วมห้องหยางเฉินได้แต่จำต้องเดินไปที่ออฟฟิศผู้จัดการเพียงลำพังเฮ้ไอ้โง่แกกล้าเมินพวกเรางั้นหรือชายหน้าดำเห็นหยางเฉินเดินหนีก็ตะโกนออกมาด้วยความโกรธ หยางเฉินยังคงเดินต่อไปโดยไม่สนใจ ชายหน้าดำเห็นดังนั้นก็โกรธจนตัวสั่น พร้อมผลักหญิงสาวออกห่างชี้นิ้วไปที่หยางเฉินพร้อมตะโกนเสียงดังว่าไอ้สารเลวคอยดูข้าจะเตะไข่เอ็งให้กระจุยในเท้าเดียว หยางเฉินหยุดเดินหันหน้ากลับไปมองชายหน้าดำอย่างช้าๆเมื่อถูกมองด้วยสายตาเช่นนั้นชายหน้าดำรู้สึกเหมือนตกอยู่ในนรกน้ำแข็ง สายตาเช่นนี้มันไม่สามารถแม้จะต่อต้านด้วยคลื่นสังหารที่มันได้สัมผัสคล้ายตกอยู่ในหล่มที่มืดมิดและโดดเดี่ยวไม่มีทางกลับขึ้นมาได้อีก ฉันมาที่นี่เพื่อทวงหนี้ไม่ได้มาเล่นกับพวกแก หยางเฉินหันหลังกลับไปเตะเอกสารกองหนึ่งออกไปให้พ้นทาง เดินผ่านชายร่างใหญ่คนหนึ่งพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงเบื่อหน่าย อันที่จริงถ้าพวกแกไม่จ่ายฉันก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ในเมื่อพวกแกพูดอย่างนั้นออกมาแล้วฉันคงต้องนำเงินกลับไปบ้างบอกตรงๆเลยละกันฉันเป็นคนง่ายๆหากพวกแกไม่ล้ำเส้นฉันละไม่เข้าใจจริงๆพวกแกจะทำตัวถอยไปทำไมกันฉันไม่มีอะไรจะบอกนอกจากคำว่า ฉันเกลียดการข่มขู่ที่สุด คล้ายดั่งคำประกาศสิทธิ์หยางเฉินหายลับไปจากสายตาและเมื่อเขาปรากฏตัวอีกครั้งชายหน้าดำก็น้ำลายฟูมปากตาเหลือกสลบอยู่ที่พื้นด้วยความเจ็บปวด หยางเฉินยืนอยู่ข้างๆชายร่างใหญ่พร้อมถอนหมัดออกจากพุงกวาดสายตามองไปรอบๆคลี่ยิ้มบางๆแล้วถามว่า พวกแกทำอะไรกันอยู่เพื่อนโดยต่อยทำไมไม่มาแก้แค้นให้เขา